หากพูดถึงแบรนด์อุปกรณ์ gaming gear แล้ว เชื่อว่าชื่อของ Razer น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อที่เหล่าเกมเมอร์คุ้นเคยกันอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าทาง Razer ก็ได้มีการผลิตและวางจำหน่ายคีย์บอร์ดเกมมิ่งออกมาด้วย จุดเด่นของคีย์บอร์ดรุ่นนี้คือทาง Razer ได้มีการออกแบบตัวคีย์บอร์ดให้มาพร้อมกับ Green Switch ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทาง Razer คุณสมบัติของ Green Switch จะมีความใกล้เคียงกับ Blue Switch แต่จะมีความมั่นคงและให้สัมผัสที่นุ่มมือกว่าครับอีกทั้งทาง Razer ยังคงใส่ฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมมาในคีย์บอร์ดชิ้นนี้อีกด้วย เช่น ระบบ Full Anti Ghosting ที่จะช่วยให้คุณสามารถกดทุกปุ่มได้พร้อมกันบนคีย์บอร์ด รวมถึงมี Multifunction Roller Wheel ที่จะทำให้คุณสามารถทำการปรับตั้งค่าปุ่มฟังก์ชันได้ง่ายมากขึ้น นอกจากคุณสมบัติในการใช้งานแล้ว ตัวคีย์บอร์ดยังมีการออกแบบมาให้มีดีไซน์ที่ดูเท่ สวยงามมากขึ้นด้วยไฟ backlight ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังมีแผ่นรองข้อมือมาช่วยให้คุณใช้งานคีย์บอร์ดได้อย่างสะดวกมากขึ้นด้วยครับ Logitech อาจจะเป็นแบรนด์ที่หลายคนคุ้นเคย เพราะมีการวางจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีราคาประหยัดออกมาวางจำหน่ายกันหลายประเภท แต่สำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีราคาในระดับกลาง เกมเมอร์มือใหม่หรือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งในการเล่นเกมและการทำงานก็สามารถนำคีย์บอร์ดรุ่นนี้มาใช้งานได้แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะดูเพรียวบาง แต่ก็มีความแข็งแรงทนทานรองรับแรงกดได้เป็นอย่างดีครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจของคีย์บอร์ดรุ่นนี้คือมีสวิตช์ให้เลือกใช้ถึง สาม แบบทั้งแบบ clicky ที่เป็นตัวสวิตช์มีสีขาวจะให้เสียงในแบบเดียวกับ Blue Switch อีกแบบคือ Tactile สีน้ำตาลที่มีการตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเพียงกดปุ่มเบาๆเท่านั้น และสุดท้ายคือ Linear หรือสีแดงที่จะให้ความรู้สึกสบายนิ้วเสียงปุ่มไม่ดังจนเกินไปคนทั่วไปสามารถนำมาใช้งานได้อีกทั้งคีย์บอร์ดรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ G-Key พิเศษอีก สิบห้า ปุ่มด้วยครับ ความพิเศษของคีย์บอร์ดเกมมิ่ง Corsair รุ่น เค เจ็ดสิบ อาร์ จี บี เอ็ม เค ศูนย์จุดสอง คือมีการนำ Blue Switch จาก Cherry เอ็ม เอ็กซ์ มาใช้ซึ่งสวิตช์ของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมกันทั่วโลก มีการการันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจำนวนมาก ดังนั้นคุณจึงมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้คีย์บอร์ดเกมมิ่งที่มีคุณภาพมาใช้งาน โดยเฉพาะเกมเมอร์สาย เอฟ พี เอส และ MOBA เพราะจะมี keycap มาให้คุณได้เปลี่ยนใช้งานกันด้วยครับตัวคีย์บอร์ดมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่สนับสนุนการใช้งานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Full Anti Ghosting และ Full Key Rollover ที่ออกแบบมาให้คุณสามารถใช้งานฟังก์ชันเหล่านี้ได้กับตัวคีย์บอร์ดทั้งหมด ตัวคีย์บอร์ดมีความทนทานสูงเพราะผลิตมาจากวัสดุอลูมิเนียมเกรดอากาศยานจึงมีความแข็งแรง ทนทานมากเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีที่สำหรับรองข้อมือเพื่อช่วยให้คุณใช้งานคีย์บอร์ดได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกปวดมือครับ คีย์บอร์ดถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่มีความจำเป็นอย่างมากในการเล่นเกมไปจนถึงนำมาใช้ประกอบการแข่งขันเกม e-sport อีกด้วย เพราะคีย์บอร์ดเปรียบเสมือนเป็นตัวควบคุมในตัวเกม ดังนั้นหากต้องการจะควบคุมสิ่งต่างๆในเกมให้แม่นยำมากขึ้นคีย์บอร์ดที่นำมาประกอบการเล่นเกมจึงควรเป็นคีย์บอร์ดคุณภาพสูง รองรับแรงกดได้เป็นอย่างดี ซึ่งคีย์บอร์ดของ Logitech รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหล่าเกมเมอร์มืออาชีพที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักกีฬา e-sport จุดเด่นของคีย์บอร์ดรุ่นนี้คือมีการใช้ Mechanical Switch ชนิด จี เอ็กซ์ ที่ Logitech เป็นผู้พัฒนาขึ้นมาเอง เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้คีย์บอร์ดตอบสนองได้รวดเร็วมากขึ้น นอกจากนี้คีย์บอร์ดรุ่นนี้ยังรองรับ Hot Swappable Switch ซึ่งทำให้คุณสามารถซื้อชุดสวิตช์มาเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ ปุ่มกดรองรับการกดถึง เจ็ดสิบ ครั้ง อีกทั้งยังมาพร้อมกับฟีเจอร์สำหรับปรับแต่งมากมายทั้ง L I G H T S Y N C ที่ใช้สำหรับปรับแต่งไฟ อีกทั้งยังใช้ซอฟต์แวร์ Logitech G Hub ในการปรับตั้งค่ามาโครได้อีกด้วย คีย์บอร์ดเกมมิ่งรุ่นนี้สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ เพราะเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้งานได้ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย หากมองเพียงผิวเผินคีย์บอร์ดรุ่นนี้ดูเป็นคีย์บอร์ดที่ดูมินิมอลเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดสีขาวและมีการตัดปุ่มตัวเลขออก ทำให้คีย์บอร์ดมีขนาดเล็ก เมื่อนำมาจัดวางแล้วจะไม่เกะกะบนโต๊ะจนเกินไป อีกทั้งเมื่อตัวคีย์บอร์ดเป็นสีขาว เวลาที่มีไฟ อาร์ จี บี ออกมาจะดูสวยงามเป็นอย่างมาก เกมเมอร์สาวๆ น่าจะชื่นชอบกันอยู่ไม่น้อยครับ สำหรับคีย์บอร์ดเกมมิ่งรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทย แม้ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดที่มีราคาไม่สูงมาก แต่ก็สามารถนำใช้ประกอบการเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล ตัวสวิตช์มีให้เลือกใช้งานกันถึง สาม รูปแบบทั้ง Blue Red และ Brown Switch อีกทั้งยังมีคุณสมบัติ Hot Swappable Switch แบบ พี ซี บี Board ทำให้คุณสามารถถอดเปลี่ยนปุ่มเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์มืออาชีพหรือมือใหม่ก็สามารถนำมาใช้งานได้ครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด